โอ้โอละโอทูโอทู โอโอละโอทูโอทู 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 ปลดหนี้สินเกษตรกรไม่ต้องแรมร้อนเข้ากรุงหางานทำไรทำนาหากินอยู่บ้านทำไรทำนาหากินอยู่บ้านพลิกฟื้นถิ่นฐานให้สมดังตั้ง
สวัสดีค่ะ
ใจ
พบกับชลธิภาในรายการรวยทั่วไทยนะคะ ตอนนี้ชลธิภาอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะ พูดถึงรายการของรวยทั่วไทยเราต้องมาคุยเรื่องของเกษตรโอทูพูดถึงโอทูหลายๆ คนรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังมีบางท่านที่ยังไม่รู้จักจริงไหมคะ ค่ะ ท่านที่ยังไม่รู้จักก็ต้องติดตามนะคะว่ารายการของชลธิภาที่จะนำเสนอในวันนี้มีแต่อะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ในวันนี้พูดถึงเรื่อง โอ ทู นะคะ หลายๆ คนได้ใช้มาแล้วไม่ว่าจะเป็น โอ ทู Flavogen โอ ทู Premium โอ ทู Flavonin โอ ทู Flavoga แล้วยังมีสารปรับสภาพดิน โอ ทู Flavoga ชนิดเม็ด หลายๆ คนเอาไปใช้บอกว่าดีนะคะ หลายๆ คนยังบอกว่าโอ้ไม่เคยได้ใช้จะดีได้ยังไงนะคะ วันนี้มีผลงานดีๆจะอวดท่านผู้ชมนะคะ พูดถึงในเรื่องของ โอ ทู ไปที่ไหนมาที่ไหนมีการตอบรับ ในเชิงดีทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ชลธิภาอยู่ที่จังหวัดน่านอย่างที่บอกนั่นแหละ ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูผลงานที่จังหวัดน่าน เราขึ้นไปที่ขอนแก่นกันดีไหมคะ ไปที่ภาคอีสานกันก่อนนะคะ ไปดูยางพาราที่เกษตรกรได้นำผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู Super Premium ไปใช้กับต้นยางที่ยังเล็กอยู่ แต่ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของสวนอาจารย์เพ็ญจันทร์บอกว่า โอ้โห ถ้าไม่มาต้องเสียใจแน่ๆเลย ไปแล้วไม่ผิดหวังเลย ไปแล้วดีใจกลับมาค่ะ แล้วท่านผู้ชมต้องดีใจกับชลธิภาแน่นอน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ ตามชลธิภาไปที่ภาคอีสานค่ะ ไปพบอาจารย์เพ็ญจันทร์ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ชลธิภาอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ ชลธิภาพาท่านผู้ชมมาดูสวนยางพาราของเกษตรกรที่อยู่ที่นี่ค่ะ ถือว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เราก็ต้องไปดูว่าได้ผลดีเพราะอะไรจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ผลดีแบบนี้หรอกนะคะ เจ้าของพื้นที่บอกว่าโอ้โห แย่มากๆเลยสวนยางที่นี่ จากหลายๆ ปีที่ผ่านมามันแย่มากเลย แต่วันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น บอกว่าดีมากสวยมากเยี่ยมมากบอกชลธิภาอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะดีขนาดไหนคะท่านผู้ชม อยากจะรู้อยากจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามชลธิภาไปดูค่ะ ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เพ็ญจานเหล่าสมบัติ
ค่ะ
เจ้าของสวนยางที่นี่นะคะ
ค่ะสามสิบไร่
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่สามสิบไร่
สามสิบไร่ค่ะ แต่ปลูกยางจริงๆยี่สิบเจ็ดไร่ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดไร่เคยนับไหมคะจำนวนต้นกี่ต้น
สองพันห้าร้อยต้นค่ะ
เยอะไหม
มากที่สุด
เยอะมากเลย <laughs> มากที่สุดเท่าที่จะปลูกได้เห็นอาจารย์บอกว่านี่คือบางส่วนเท่านั้นเอง
เท่าที่จะปลูกได้ <laughs> ค่ะบางส่วนค่ะ
ยังมีสวนอื่นอีกด้วย
มีสวนอื่นที่จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
สิบสองไร่ค่ะกรีดยางเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนั้นกี่แล้ว
กรีดแล้วไม่ได้หนักใจเท่าที่นี่
ค่ะ ไม่ได้หนักใจ
ค่ะหนักใจมาก
ที่นี่หนักใจเรื่องอะไรอาจารย์
ก็ถือว่า ดินยังไม่เหมาะสมพื้นที่ก็ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าจังหวัดเลยนะคะ
ดินไม่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็
เป็นทราย
ค่ะ หมายถึงว่าสภาพดินมันไม่เหมาะกับที่จะเราจะนำมาปลูกอ่ายางพารา
แล้วก็ ค่ะเพิ่งนะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยปลูกที่นี่มาก่อนที่นี่เป็นที่รกร้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาปรับพื้นที่ใหม่
อืม ก็ถือว่าเพิ่งจะเริ่มปลูกเลยพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ ปลูกเมื่อสองปีที่แล้วสองปีกว่าที่แล้วนะคะ
สองปีกว่า เอาเราพูดให้ท่านผู้ชมฟังก่อนยางกี่ปีเนี่ย
ยางสองปีกับอีกหกเดือนค่ะ
อันนี้ อ่า สองปีกว่าๆเป็นยังไงบ้างสองปีที่ผ่านมาเห็นบอกว่ามันแย่มากๆเลย
สองปีกว่า ปลูก ค่ะ
มันแย่ยังไงบ้างอาจารย์
ปลูกที่แรกเราก็ว่าง่ายนะคะเคยทำมาก่อนหนึ่งสวน
ค่ะ ค่ะ
ทางนู้นอุดมสมบูรณ์มาก
ทางนู้นคือที่จังหวัดเลยที่ปลูก
ที่จังหวัดเลยดินภูเขา
อ่า มันดีมากค่ะ
นะคะ ดินภูเขาก็ง่ายๆแล้วก็ได้ได้กรีดเรียบร้อยแล้วแต่ก็จะต้องไปดูแลด้วยปุ๋ยอย่างดี
ค่ะ จ้า
นะคะเพราะว่าผลผลิตเราจะได้เพิ่มขึ้น
จ้า ค่ะ
ทีนี้ที่นี่ก็มาปลูกทิ้งไว้แล้วไปดูแลทางนู้นคนคนเดียว
ค่ะ จ้า
นะคะสองสวน
คนคนเดียวสองสวนอ่า
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเป็นไง
ปรากฏว่าเขาไม่ยอมโต
อ่า ยางนี่นะมันไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะไม่ ไม่ใช่อย่างนี้เลย
มัน มันเป็นยังไงคะ
ไม่ยอมโตเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยพื้นๆถูกๆนะคะ
คำว่าพื้นๆถูกๆไปเอาปุ๋ยอะไรมาใช้อาจารย์
ปุ๋ยปลอมค่ะ
โอ้
เพราะว่าขุดดูแล้วก็ยังเป็นเม็ดอยู่
แล้ว แล้วรู้ไหมตอนแรกๆเขาเอามาให้ใช้ว่าคือของปลอม
เขาโฆษณาอย่างดีเลย
อ่า
จัดปาร์ตี้อย่างดีเชื่อเขาแล้วขนมารอไว้
เป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยเคมีค่ะ
ค่ะ อ่า เป็นยังไงเขาโฆษณาแล้วเขาว่าไง
เราเรา อ่าเขาก็ว่าดีแล้วก็บำรุงดิน
อ่า
ค่ะเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นเอ่อเป็นปุ๋ยเคมีค่ะสารพัดว่าดีเราเชื่อ
สารพัดล่ะที่จะบอกว่าดีใช่ไหม ค่ะค่ะ
เพราะเราไม่ได้เน้นมาก่อน
อ่า
ถึงจะทำสำเร็จมาแล้วหนึ่งสวนแต่ก็ไม่ได้เน้น
ค่ะ
พื้นๆไปตามภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านดูแลให้
ค่ะ
ดิฉันทำเป็นอาชีพเสริมนะคะสวนยางสี่สิบไร่
อ่า เป็นอาชีพเสริมจริงๆรับราชการครูอยู่แล้วอ่า
ค่ะ รับราชการครูอยู่แล้ว ปรากฏว่า ต้นยางไม่ยอมโต
มันไม่โต
และแถวแรกแถวสองที่อยู่ใกล้ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยซึ่งเป็นสวนของคนอื่นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตายไม่ตายไปหมดเลยค่ะ
ต้น อ่า ต้นยางเรานี่นะตาย
ค่ะ ต้นยางเราพอกำลังจะโตบ้างก็
หมายถึงว่าแถบ แถบที่อยู่ใกล้
แถบที่อยู่ใกล้เขาร้อนค่ะเขาร้อน
ต้นอ่าต้นยูคา อ่าร้อนแต่ฝั่งอื่นก็ยังโตอยู่ใช่ไหม
รากก็มาถึงเลย ค่ะไกลออกไปก็โต
อ่า
โตแต่ไม่ไม่อ้วน
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ไม่ออกฉัดขึ้นไปอีก
อ่า ค่ะทีนี้เล่าท่านผู้ชมฟังว่ามันอยู่ใกล้ต้นยูคา
นะคะ มันอยู่ใกล้ต้นยูคา
มันมีปัญหายังไงคะ
มีปัญหาเข้ามาดูดอาจารย์วิทยาลัยเกษตรที่อยู่บ้านใกล้กันก็เลยบอกว่า คุณป้าเพราะตัวไดโวนี่ละดูดอาหาร
อืมไดโวคือ
ว่าอย่างนั้น ตัวไดโวคือรากของต้นยูคาเนี่ยลำต้นเขาแค่ไหนรากเขาแค่นั้นมาถึงเรา
อ่า อ่า
ตัดรากก็เลยใช้แมคโคร แม่โคตัดรากเลยค่ะฝั่งนั้นแล้วก็แล้วก็กลบดินคืนให้เขา
ตัดรากตัดอ่า อ๋อ
ในที่สาธารณะนะคะ
ค่ะ ตัดก็คือหมายถึงว่าจะไม่ให้รากของยูคายื่นมาถึงพื้นที่ของเรา
ค่ะ ขาดไป ค่ะขาดไปเลย
อ่า
เสร็จแล้วก็
แยกรากมาถึงตรงนี้เรามีปัญหาในเรื่องแย่งอาหารใช่ไหม
เขาเขาแย่งอาหารค่ะ
แย่งอาหารของต้นยางเรา
อย่างรุนแรงเลย
อ่าอย่างรุนแรง
ในรัศมีกว้างมาก
ค่ะ
หลายเมตรเลยนะคะนับสิบเมตรไปเลย
ก็ทำให้ต้นยางเล็กแค่แกนแล้วตายด้วยเหรอคะ
เหลือเชื่อ ตาย เล็กแค่แกน ตายค่ะไม่มีเหลือเลยสองแถว
อ่า
เสร็จแล้วก็เลยแก้ปัญหา ได้ประชุมประชุมสมาคมสวนยางของอำเภอหนองเรือค่ะได้เป็นรองประธานเขาก็บอกท่านรอง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ท่านรองประธานจะไปขอดูอายเขาทีนี้ค่ะ
อ่า
อายยางเราก็ตายไปด้วยต้นเล็กแค่แกน
อ่า ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ทางนู้นแค่แกนหมดนะคะ
ค่ะ
มีปัญหาที่ฉันปวดหัวค่ะ
อ่า
ก็ได
ปุ๋ยก็ใช้แล้วก็ไม่โต
้ ค่ะ ไม่ยอมโต
อ่าแล้วอะไรอีกแก้ปัญหาอ่าจ้ะ
เป็นปุ๋ยปลอม ก็คุณคิดทีนี้ก็ได้เลยมีผู้ที่รับผิดชอบ
อ่า
โอ ทู นะคะท่านมาแนะนำ
โอ้ค่ะ
ท่านมาแนะนำ
แนะนำว่ายังไงบ้างล่ะ
เออบอกว่า ใช้ โอ ทู เลยไม่มีปัญหา
อ่า
ดิฉันดู โอ ทู มาสองปีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเราเราอยู่กับสวนยางมาก่อนแล้วเจ็ดปี
<laughs> ค่ะ
ก็นั่งดูก็ไม่รู้ที่
ค่ะไม่รู้ที่ซื้อ
ว่าโอทู เขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ที่ซื้อ
ไม่รู้ที่ซื้อ
ค่ะ
เห็นป้ายแต่ก็ไม่คุ้นเคยกับเจ้าของร้าน
ค่ะ
ก็ไม่กล้าเข้าไปถาม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสมาคมชาวสวนยางเขาแอบใช้ค่ะ
อ่า โอ้แอบใช้
เขาแอบใช้แล้วเขาก็แอบเก็บรักษาหลักฐานเอาไว้เลย
อ่า แสดงว่าเขาไม่ได้บอกใครใช่ไหม
เรา ไม่บอกค่ะไม่บอกแม้กระทั่งดิฉันไปถามถึงสวนเขาก็ไม่บอก
อ่าขนาดเราเนี่ยเป็นถึงรองประธาน
ค่ะ
สมาคมตรงเนี้ยไม่รู้เรื่องเลย
เขาเสนอตัวเองจะมาทำให้
อ่า อ่า
ดิฉันก็บอก มันไม่เหลือความสามารถเรา
อืมฉันฉันต้องทำเอง <laughs> อ่า
ก็เรียนมาสูงเหมือนกันค่ะเรียนก็เรียนมาสูงทำไมเราวิจัยวิเคราะห์เราศึกษาเรา
อ่า
สอบถามก็ย่อมได้เหมือนกัน
จ้ะ
สองสวน
อ่า แล้วทีนี้
ไปได้
อ่า
ผู้แนะนำทีนี้ ปฏิบัติจริง
บอกได้ไหมบอกได้ไหมผู้แนะนำคือใคร
นะคะในทีม คุณพบนะคะ
คุณพบโยธิกานนท์
เอ่อโยคีกานนท์ค่ะ
โอ้โหพบมือโปรเลยใช่ไหม
มือโปรของอำเภอหนองเรือค่ะ
โอ้โห จ้ะอ้าวแล้วมือโปรบอกเราว่ายังไง
เอาทีม เขาบอก อาจารย์มีทีมเฉพาะกิจมาปฏิบัติงานให้เลยดีใจมากหน่วยขึ้นที่เร็วของโอทูว่างั้น
อ่า นั่น หน่วยเคลื่อนที่เร็ว โอ้โหค่ะ
เยี่ยมมากเพราะลูกน้องก็ไม่ไม่เป็นไม่เก่ง
จ้ะ
นะคะใช้ไม่ถูกต้อง
อ่า อ่า
ดีใจมากเลยเชิญมาเลยค่ะ
อ่าค่ะ
ฉีดพ่นซื้อหนึ่งชุดนะคะชุดเดิมสามขวด
ค่ะ อ่า
ฉีดได้สามครั้งค่ะ
ค่ะ
ฉีดได้สามครั้งปรากฏว่า อันนี้ยางปลูกใหม่ได้สามเดือนค่ะ ดิฉันสามารถค่ะดิฉันสามารถโชว์ได้
อันนี้สามเดือน อันนี้ปลูกใหม่สามเดือน
ค่ะต้นเดิมเขาแค่นี้ ที่ซื้อมาปลูกใหม่นะคะอันนี้เป็นต้น
อ่า อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้
อันนี้เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
แต่เป็นต้นที่มีปัญหาจากร้านเขาก็ไม่ยอมโตนะคะก็ค่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะ อ่า
ค่อยๆปรับตัวเอง
แต่ต้นนี้
แต่ต้นนี้
ก็คืออายุ
อายุสามเดือนเท่ากัน
สามเดือน ค่ะ
นะคะสามเดือนเท่ากันฉีดโอทูสามครั้ง
แต่ความ แต่ความแตกต่าง
ความแตกต่างเขาโต
ก็ต่างกัน
แตกต่างค่ะ
เพราะว่ามีการดูแลที่แตกต่างกัน
ค่ะ
โดย
ฉีดโอทูนะคะฉีดโอทู
แล้วอันที่ถืออยู่นี่คืออะไร
ผลิตภัณฑ์ใหม่ซุปเปอร์ซึ่งออกมา
ซูเปอร์ อ่า ได้เอามาใช้ช่วงไหน
เอามาใช้ช่วงสุดท้ายเมื่อกี้นี้หนึ่งครั้งแล้ว
ค่ะโอ้ค่ะ
นะคะหนึ่งครั้งแล้วคิดว่าต่อไปนี้ฤดูแล้งสามเดือนสี่เดือนเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ไม่มีไม่มีน้ำฝน
อืม
แล้วก็ปุ๋ยก็อยากจะให้ค้างไว้ที่ใบบ้างแล้วก็อยู่รอบๆบ้าง
ค่ะ อ่า
ใบจะได้แข็งแรงนะคะจะได้ทนแดดทน
จ้ะ ทีนี้
ทนแล้งต่อไป โอทูพรีเมียมนะคะซูเปอร์พรีเมียม
อาจารย์จ้ะ โอทูซูเปอร์พรีเมียม
ค่ะ
เราต้องมาคุยท่านผู้ชมฟังว่ามันงามขนาดนี้อาจารย์บอกว่าเล็กตอนแรกที่เอามามันเล็กๆเหมือนต้นนั้นเลย
เล็กๆเหมือนต้นนั้นเลยเท่ากันเท่ากัน
ข้างหน้านะคะ อ่าแต่ที่นี่มันงามขนาดนี้อาจารย์มีการนำโอทูมาใช้แบบไหนยังไงท่านผู้ชมยังงงอยู่ว่ามันงามขนาดนี้มีวิธีการใช้แบบไหนบ้าง
ใช้
ตอนแรกใช้ตัวพรีเมียมสามขวดที่อาจารย์บอก
ใช้สามขวดก่อนนะคะฉีดมาหนึ่งชุด
อ่าก็คือหนึ่งเซตนั่นแหละอ่าอ่า
หนึ่งเซตฉีดมา ทีนี้ตอนหลังพอใจค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลผลิต
ค่ะ
เอ่อให้ผล
เป็นตัวโอ ทู Super Premium ล่าสุดเลยตัวนี้
ค่ะ สามร้อยเท่าค่ะ
สามร้อยเท่า
สามร้อยเท่าเชื่อด้วยนะคะไปเห็นสวนคนอื่น
อ่าแล้วดู อ่าแล้วเป็นยังไงสามร้อยเท่าเป็นยังไง
โตก็คิดว่าโตอย่างอย่างทะลุเลย
ค่ะ เป็นไปได้ไหมสามร้อยเท่าเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ คิดว่าคิดว่าของจริงเลยนะคะสามร้อยเท่า
เป็นไปได้ไม่เป็นไปได้ ท่านผู้ชมก็ดูกันแล้วกันตรงนี้นะคะ
อ่าสามร้อยเท่าเลย
อาจจะสามร้อยสี่ร้อยเท่าก็ดูนะคะเพราะว่าตรงนี้ภาพมันฟ้องแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ ทู ตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
อ่าอาจารย์ดูซิความสมบูรณ์อาจารย์บอกท่านผู้ชมว่ามันดูแล้วมันแตกต่างตรงไหนบ้าง
หนึ่งก้านใบนะคะ
อ่าก้านใบแข็งแรงนี่ค่ะอ่านี่คือก้านใบ
ก้านใบแข็งแรง ค่ะ ไม่มีเพี้ยไม่มีมด
อ่าแข็งแรง
ถ้ามีเพี้ยก็มีมดแดงเต็มเลยนะคะ
แล้วสภาพใบเป็นไงอาจารย์
ใบหนาใหญ่ขึ้น
อ่า
ใหญ่เกินเกินขนาดเดิมซึ่ง
อ่า อ่า
ของเดิมนิดเดียวนะคะ
อ่าของเดินมิดเดียวเดียว
ถ้าเขาโตถ้าเขาโตเขาก็หนาขึ้นแค่นั้นเองเขาไม่ใหญ่นะคะ
อืม ค่ะแต่ต้นนี้เป็นไง
แต่นี่ใหญ่เหลือเกินนะคะใหญ่ขึ้นหลายเท่า
อ่า ค่ะ
คิดว่าสามเท่าเลยนะคะ และแตกฉัดยอดขึ้นไปเรื่อยๆ
สวยงาม
ค่ะเผลอแป๊บเดียวเขาจะแตกยอดอ่อนสีเขียวอ่อนขึ้นไปอีกคือพอใจค่ะ
อืม ค่ะ ตรงนี้อาจารย์อ่า
วันหนึ่งมาสองครั้งเลยมาตรวจดู
วันหนึ่งมาสองครั้ง
มาสองครั้งเช้าเย็น
เอาเอาเอาเวลาไหนมาดู
หลังเลิกเรียนค่ะหลังจากสอนแล้ว
<laughs> ก่อนจะไปโรงเรียนก็ต้องมาดูก่อน
ก่อนจะไปโรงเรียนต้องมาดูก่อน
เลิกโรงเรียนก็
เลิกโรงเรียนก็ต้องมาดูอีก
มาดูวันละสองครั้ง
ค่ะ วันละสองครั้งพ่ออิ่มอกอิ่มใจมาก
โอ้โหนะคะ
แล้วก็มีโอทูอยู่ในมือแล้ว
ค่ะ
เป็นผู้แนะนำคนอื่นด้วย
อ่าค่ะ
นะคะไม่ได้อยู่เฉยๆ
ค่ะ
ต้องได้บุญด้วยกัน
ได้บุญด้วยกันใช่ไหมอาจารย์จริงๆแล้วมันงามไปหมดเลยทั้งพื้นเลย
นะคะ อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ฉีดไปประมาณสี่ครั้งแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะสี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งแล้วเขาก็ทอดยอดขึ้นมา
แสดงว่ามีการดูแลเป็นอย่างดี เดือนละครั้งใช่ไหมอาจารย์
ฉีด เอ่อสิบห้าวันระยะแรกเพราะเรายังไม่เคยเจอปุ๋ย
ค่ะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูต้นอื่นบ้างอาจารย์อันนี้ต้นนี้งามนะคะงามมากเลยต้นอื่นก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
นะคะ
อ่า
ต้นต้นที่ยังไม่
ต้นนี้นะคะ
ไม่แตก
ต้นนี้เป็นยังไงอายุอายุต้นนี้
กิ่งก้าน ต้นนี้สองปีค่ะ
สองปี
ยางสองปีได้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ตอนแรกมันก็ไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ลำต้นต้องอ้วน ไม่ค่ะ แค่แกน
ค่ะ
ค่ะแค่แกนแล้วก็กิ่งก้านก็ยังไม่แตกมาก
ค่ะ
ค่ะ คือไม่สบายใจอย่างยิ่ง ที่นี่แค่สองเดือน
อืม ค่ะ
สองเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
อืมงามมาก
ได้ฉีดได้ฉีด
บอกได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมสวนที่นี่งามมากๆเลย อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยที่เป็นเจ้าของมีการดูแลพื้นที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดี จะเห็นว่าระบบเรื่องวัชพืชก็น้อยมากเลยปัญหาตรงนี้แทบจะไม่มีอาจารย์มีการยกลงยกล่องอย่างดีเลย
วัชพืช ค่ะ ค่ะ
มีการให้ปุ๋ยทางดินหรือยังโอทูฟาก้าใช้หรือยัง
ใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไถกลบ
อ่า โอทูฟาก้าชนิดเม็ดใช้แล้วแล้วก็มีการไถกลบ
เหลือฟาวนินนะคะ จะได้
อ่า
จะได้เอาแถวยางนี้
ก็คือทุกอย่างเลยของโอทู
ทำลาย ทุกอย่างของโอทูหมดค่ะ
อ่าค่ะ ครบเซต
ครบเซตหมดเลยสบายใจค่ะสบายใจ
อ่าทุกอย่าง อ่ามีแบบชนิดเม็ดอาจารย์ก็ใช้
ใช้ค่ะ
อ่า บำรุงทางใบก็ใช้ ถือได้เลยว่าสวนนี้ทั้งสวนสมบูรณ์มากๆค่ะ
อ่า โอทูหมด นะคะ
ทีนี้อาจารย์คะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพบกับผู้แนะนำของอาจารย์ในช่วงหน้า อยากจะให้อาจารย์ฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านก่อนที่ยังไม่ได้ใช้โอทู ยังหาที่ซื้อไม่ได้ อาจารย์บอกเบอร์โทรอาจารย์ด้วย บอกเลยค่ะ เป็นไงใช้โอทูประทับใจไหม
พี่น้อง พี่น้องชาวเกษตรกรที่
อืม
โดยเฉพาะทำสวนยางเหมือนดิฉันนะคะ หรือพืชชนิดอื่นๆก็ตาม โปรดให้ความสนใจและทดลองใช้ดูนะคะ ดิฉันขอแนะนำเพราะปฏิบัติด้วยตนเองได้ผล
ค่ะอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในพื้นที่ของดิฉันนะคะ ก็มีคุณพบโยธิกานนท์นะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
เป็นหัวหน้าเป็นผู้แนะนำมาก่อนนะคะ
ค่ะ
และดิฉันก็ขยายผลอีก
ค่ะ
เบอร์โทรดิฉัน ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า สาม สี่ แปด ห้า สาม สี่ นะคะ ติดป้ายไว้ที่หน้าสวนด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมา
เห็นป้ายอย่างชัดเจน
เห็นป้ายอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ก็โทรมาได้เลย
โทรมาได้เลยค่ะเพราะว่ามี
มีของให้ไหมอาจารย์
มีให้ค่ะมากมาย
เยอะแยะเลย
เยอะแยะทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ผลิตภัณฑ์เยอะแยะ
ในช่วงหน้านะคะ ชลธิภากับอาจารย์เพ็ญจันทร์จะพาท่านไปพบกับผู้แนะนำของอาจารย์